นิทานเซนเรื่อง เกลือหนึ่งช้อน วันหนึ่ง ศิษย์หนุ่มผู้ทุกข์ใจจากความไม่พอใจในชีวิต ได้ไปหาครูเซนของเขาและระบายความในใจออกมาไม่หยุด ครูเซนฟังเงียบๆจนศิษย์ระบายเสร็จ จากนั้นครูจึงบอกให้ศิษย์ไปหยิบเกลือมาหนึ่งช้อน เมื่อศิษย์กลับมาครูบอกให้เขาหย่อนเกลือลงในน้ำ จากนั้นจึงให้ลองชิมดู ศิษย์หนุ่มทำตามแล้วรีบคายทิ้ง มันเค็มเกินไป เขาบ่น ครูเซนยิ้มแล้วก็พาศิษย์เดินไปที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง ครูจึงบอกให้ศิษย์ใส่เกลือหนึ่งช้อนลงไปในทะเลสาบ แล้วก็ตักน้ำจากทะเลสาบขึ้นมาชิมอีกครั้ง ศิษย์ทำตามและพบว่าน้ำไม่มีรสเค็มเลย กลับสดชื่นเหมือนปกติ ครูเซนจึงกล่าวว่า ความทุกข์ก็เหมือนเกลือ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย มันก็ยังคงเป็นความทุกข์เท่าเดิม แต่สิ่งที่สำคัญคือภาชนะที่เราใส่มันลงไปต่างหากที่ทำให้ความทุกข์นั้นต่างกัน หากเจ้าเอาความทุกข์ใส่ในใจที่เล็กเหมือนแก้วน้ำ เจ้าก็จะทุกข์มาก แต่หากเจ้าเปิดใจให้กว้างเหมือนทะเลสาบ ความทุกข์ก็จะกลายเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่เจือจางไปในชีวิตของเจ้า ฉะนั้น การเรียนรู้ที่จะขยายใจให้กว้างขึ้น เพื่อรองรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต หากเรามองปัญหาในมุมที่กว้างขึ้น ปัญหานั้นก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อเรามากมาย